หนึ่ง ตุ๊กตาที่หายไปลลิตาเพิ่งย้ายเข้ามาในบ้านหลังเก่าแก่ที่เธอซื้อในราคาถูกแต่สิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกแปลกคือตุ๊กตาผ้าราคาถูกที่วางอยู่ในมุมหนึ่งของห้องนั่งเล่นทุกครั้งที่ลลิตามองไปที่ตุ๊กตานั้นมันเหมือนจะยิ้มให้เธอด้วยรอยยิ้มที่ไม่คุ้นเคยวันหนึ่งลลิตาตัดสินใจจะเก็บตุ๊กตาออกจากห้องแต่เมื่อเธอกลับมาอีกครั้งตุ๊กตานั้นกลับอยู่ในที่เดิมและมันยืนอยู่ในท่าที่ดูเหมือนจะมองเธอด้วยดวงตาที่แฝงไปด้วยความชั่วร้ายคืนหนึ่งขณะที่ลลิตาหลับอยู่เธอได้ยินเสียงการกระซิบจากตุ๊กตาว่าอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวและเมื่อเธอลืมตาขึ้นมาเธอพบว่าตุ๊กตานั่งอยู่ข้างเตียงของเธอ สอง เสียงทุบจากห้องเก็บของ ทิวาเช่าห้องในอาคารเก่าๆที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีคนมาอาศัย ห้องที่ทิวาอยู่มีห้องเก็บของอยู่ข้างๆซึ่งเป็นห้องที่ไม่ได้ใช้งานมานาน และมีเสียงทุบกระแทกดังออกมาจากภายในในตอนกลางคืนเสมอทิวาพยายามไม่ให้มันรบกวนแต่ยิ่งเขาพยายามจะหลับเสียงทุกรูปแบบก็ยิ่งดังขึ้นเมื่อเขาตัดสินใจจะเปิดประตูห้องเก็บของเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นเขาพบว่าประตูนั้นไม่ได้ล็อก และเมื่อเขาเปิดเข้าไปก็พบแค่ความมืดและความเย็นเยือกแต่สิ่งที่ทิวาเห็นทำให้เขาสะดุ้งเขาเห็นเงาของคนที่ยืนอยู่ในมุมมืดของห้องก่อนที่เสียงทุกรูปแบบจะหายไปทันทีพร้อมกับเสียงกระซิบเบาๆว่าจะหนีไปไหน สาม เดินทางสู่ที่ไม่มีทางกลับณัฐพงษ์ขับรถไปในเส้นทางที่ห่างไกลจากเมืองในตอนกลางคืนที่ไม่มีไฟส่องสว่างถนนดูเงียบสงบ จนเขาเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยทว่าในขณะที่เขากำลังขับไปเขาเห็นป้ายบอกทางที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนที่มีข้อความว่าไปยังที่ไม่มีทางกลับเขาไม่สนใจและยังคงขับไปต่อจนกระทั่งเขามาถึงที่ที่เขาคุ้นเคยแต่ทว่าเขากลับไม่สามารถหาทางออกได้เส้นทางที่เขาขับผ่านมาเหมือนจะวนกลับมาอีกครั้งในขณะที่เขากำลังหันไปทางที่รู้สึกว่า มีอะไรผิดปกติเขาได้ยินเสียงทุบที่กระจกหน้ารถ และเมื่อเขาหันไปมองเขาพบว่ามีคนยืนอยู่ข้างรถมองมาที่เขาด้วยรอยยิ้มที่ไม่คุ้นเคย สี่ นาฬิกาแห่งความตายแป้งได้รับนาฬิกาเก่าจากคุณยายซึ่งบอกว่าเป็นของขวัญที่มีความหมายอย่างยิ่งกับครอบครัวแม้ว่า เธอจะไม่ค่อยเข้าใจแต่นาฬิกาก็ทำให้เธอรู้สึกหลงใหลในความโบราณ และหรูหราที่มันมอบให้แต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือนาฬิกานั้นมีความลับที่น่าสะพรึงกลัวทุกคืนเมื่อแป้งมองไปที่นาฬิกา เธอจะเห็นเข็มนาฬิกาหมุนไปข้างหลัง และเสียงของการเคาะดังออกมาจากภายในนาฬิกา คืนหนึ่งขณะที่เธอไม่ได้สนใจเสียงเคาะนั้นนาฬิกาก็หยุดไปในทันที และแป้งได้ยินเสียงหายใจเบาๆที่ดังมาจากหลังของเธอก่อนที่เธอจะหันไปพบว่าไม่มีใครยืนอยู่ข้างหลังเธอเลย ห้า สายโทรศัพท์ข้ามเวลา มานะเพิ่งย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่ในชนบทที่เงียบสงบบ้านนี้ มีสายโทรศัพท์บ้านที่ดูเก่าแก่ และไม่มีการใช้มานานหลายปีจนวันหนึ่งในขณะที่มานะกำลังนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นสายโทรศัพท์นั้นก็ดังขึ้นเขาหยิบขึ้นมาและได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งร้องให้เบาๆที่ปลายสายเธอบอกว่าช่วยฉันด้วยอย่าปล่อยให้ฉันอยู่ที่นี่เสียงนั้นดูเหมือนจะมาจากอดีตของบ้านหลังนี้เมื่อมานะถามว่า เธอเป็นใครสายก็เงียบไปนานก่อนที่เสียงนั้นจะตอบกลับว่าฉันคือคนที่ถูกฆ่าตายในห้องนอนของคุณ มานะตกใจและลองวางสายแต่ทุกครั้งที่เขาเดินไปที่ห้องนอนเสียงโทรศัพท์ก็จะดังขึ้นมาใหม่ทุกครั้งจากสายที่ไม่รู้ที่มาของมัน หก ห้องปิดตาย สุธาสิทธิ์ตัดสินใจเช่าห้องพักในอพาร์ตเมนต์ที่ดูเหมือนจะเงียบสงบ และไม่ค่อยมีคนอยู่เมื่อเขาเข้ามาในห้องเขาก็พบว่าห้องหนึ่งถูกปิดประตู และไม่สามารถเปิดได้แม้จะพยายามเปิดยังไงก็ไม่สามารถเข้าไปในห้องนั้นได้ ในคืนหนึ่งขณะที่เขานอนหลับอยู่เขาได้ยินเสียงฝีเท้า กระทบพื้นจากในห้องปิดตายนั้นดังขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เสียงนั้นเหมือนจะมาจากคนที่พยายามจะออกจากห้อง สุธาสิทธิ์พยายามเปิดประตูห้องนั้นอีกครั้ง และในที่สุดก็เปิดได้เมื่อเขาเข้าไปข้างใน เขาพบแค่ห้องมืด และมีรอยเลือดบนพื้น แต่ทันใดนั้นประตูห้องก็ปิดลงเองอย่างแรง และเสียงกรีดร้องจากข้างในดังขึ้นอย่างน่าสยดสยอง เจ็ด ผีในห้องสมุด นรินทร์ทำงานเป็นนักวิจัยในห้องสมุดเก่าแห่งหนึ่งที่มีประวัติยาวนานวันหนึ่งขณะที่เขากำลังค้นหาข้อมูลในห้องสมุดนั้น เขาได้พบหนังสือเก่าเล่มหนึ่งที่ดูเหมือนจะมีการเขียนข้อความบางอย่างในหน้าภายในที่ซ่อนอยู่ข้อความเขียนว่า ถ้าเปิดอ่านแล้วจะไม่มีวันออกจากที่นี่ นรินทร์ไม่เชื่อและเปิดอ่านหนังสือจนหมดเขารู้สึกถึงอากาศที่เริ่มเย็นลง และเมื่อเขาหันไปมองที่มุมห้องสมุดเก่าก็ได้ปล่อยเสียงหัวเราะแห้งๆ เขาเริ่มรู้สึกถึงการปรากฏของเงาแปลกๆที่เริ่มลอยออกมาจากมุมมืดของห้อง และค่อยๆเคลื่อนเข้ามาหาเขา เมื่อเขาพยายามวิ่งหนีออกจากห้องสมุดประตูทุกบานกลับถูกล็อก และเขาได้ยินเสียงของชายคนหนึ่งบอกว่า นี่คือบ้านของเรา จะไม่มีใครออกไปได้ แปด วิญญาณในกระทะ พานุได้รับมอบกระทะเก่าแก่จากแม่ของเขาที่บอกว่า เป็นสมบัติของครอบครัวกระทะนี้ ดูเหมือนจะมีรอยไหม้และคราบเก่าๆ แต่แม่บอกว่าใช้มันอย่างระมัดระวัง มันมีวิญญาณอยู่ในนั้น วันหนึ่งขณะที่พานุกำลังทำอาหารในกระทะนั้น เขาเริ่มได้ยินเสียงคล้ายการกระซิบจากในกระทะเสียงนั้น พยายามเรียกร้องให้เขาหันไปมองเขาได้ยินคำพูดว่า อย่าใช้มันอีก ฉันคือคนที่ถูกฆ่าด้วยมัน พานุสะดุ้งและทำกระทะตกจากมือในขณะที่กระทะล้มลงบนพื้นเขาเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งในกระทะขยับตัว และมองมาที่เขาด้วยสายตาที่ดุดันก่อนที่เสียงดังเหมือนการเผาผลาญจะตามมา เก้า หน้าต่างที่ไม่มีวันปิด สมคิดอาศัยอยู่ในห้องพักชั้นห้าของตึกเก่าทุกคืนหลังจากเขานอนหลับเขาจะได้ยินเสียงลมพัดแรงมาจากหน้าต่างที่เปิดอยู่เล็กน้อยแม้ว่า เขาจะเดินไปปิดหน้าต่างทุกครั้งก่อนนอนแต่มันกลับเปิดออกมาใหม่ทุกครั้งคืนหนึ่งขณะที่เขาตื่นขึ้นมาจากเสียงลมที่ดังรบกวนเขาสังเกตเห็นว่าหน้าต่างนั้นยังเปิดอยู่แม้ว่าเขาจะปิดมันไปแล้วหลายครั้งในวันนั้นสมคิดเดินไปปิดหน้าต่างอีกครั้งแต่ในขณะที่เขาหันหลังกลับเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างนอกหน้าต่างจ้องมองมาที่เขาด้วยดวงตาที่ว่างเปล่าทันใดนั้นหน้าต่างก็ปิดลงเองพร้อมเสียงกรีดร้องของผู้หญิงที่ดังขึ้นมาอย่างน่าสะพรึงกลัว สิบ ตู้เสื้อผ้าที่ถูกลืม อังคณาเพิ่งย้ายเข้ามาในบ้านหลังใหม่ ซึ่งเป็นบ้านที่เจ้าของเดิมย้ายไปอยู่ต่างประเทศ แต่เมื่อเธอเปิดตู้เสื้อผ้าในห้องนอนเธอกลับพบว่ามีเสื้อผ้าบางตัวที่ดูเก่ามากวางอยู่ในนั้นแม้ เจ้าของเดิมจะบอกว่าตู้เสื้อผ้านั้นว่างเปล่า ทุกคืนหลังจากที่เธอเข้านอนอังคณาจะได้ยินเสียงกระดูกเสื้อผ้าภายในตู้ขยับไปมา เสียงนั้นเหมือนกับมีบางคนกำลังเดินอยู่ภายในตู้เมื่อเธอลุกขึ้นไปเปิดตู้ดู ก็พบว่าเสื้อผ้าเหล่านั้นถูกขยับไปในท่าที่แปลกประหลาด คืนหนึ่งขณะที่เธอนอนหลับอยู่บนเตียงเสียงนั้น เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง และในที่สุดประตูตู้เสื้อผ้าก็เปิดออกเอง และเธอก็พบว่าร่างหนึ่งในชุดขาวยืนอยู่ในตู้มองมาที่เธอด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง สิบเอ็ด กระจกสะท้อนความจริง กิติวัฒน์ได้เช่าห้องพักในคอนโดใหม่ที่ทันสมัย แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกแปลกๆ คือกระจกบานใหญ่ที่ติดอยู่ในห้องนั่งเล่นกระจกนั้นสะท้อนภาพของห้องในลักษณะที่ทำให้ทุกครั้งที่เขาเดินไปข้างหน้าดูเหมือนจะมีบางสิ่งสะท้อนในกระจกที่ไม่เคยเห็นในชีวิตจริง วันหนึ่งขณะที่เขากำลังยืนอยู่หน้า กระจกเขาสังเกตเห็นเงาของผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ในห้องในกระจก แต่เมื่อหันไปมองที่ห้องจริงๆ กลับไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลย สิ่งที่เขาพบทำให้ขนลุกคือเงานั้นยิ้มให้เขา และพยักหน้าก่อนที่เงานั้นจะค่อยๆเข้าใกล้เขา และทำท่าเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างก่อนที่กระจกจะบิดเบือนภาพ และเกิดเสียงที่ทำให้เขาหมดสติไปในที่สุด สิบสอง เสียงประตูไม้ที่ไม่ยอมปิด วิชาญเช่าบ้านไม้หลังเก่าในพื้นที่ชนบท ซึ่งบ้านหลังนี้เคยมีเจ้าของที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุหลายปีมาแล้วทุกคืนเขาจะได้ยินเสียงประตูไม้ในห้องเก็บของเปิด และปิดดังกรอบ โดยที่เขาไม่เคยเห็นใครเปิดมันเลย วันหนึ่งวิชาญตัดสินใจจะไปตรวจสอบ และหาสาเหตุของเสียงที่เกิดขึ้นเมื่อเขาเข้าไปในห้องเก็บของ และพยายามจะปิดประตูไม้นั้น เขารู้สึกว่ามีมือเย็นๆจับที่แขนของเขาจากด้านหลัง เมื่อเขาหันไปดูเขาพบว่ามีชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังเขาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเลือด และอวัยวะที่แตกสลายเมื่อวิชาญพยายามจะวิ่งหนีประตูไม้ก็ปิดลงเองอย่างรวดเร็ว และเสียงกระซิบว่าหลบไม่พ้นหรอก สิบสาม ผู้ชายในชุดดำ เมธาเพิ่งย้ายมาอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่ห่างไกลจากตัวเมืองมันดูเป็นสถานที่สงบ และเงียบเชียบจนกระทั่งเขาสังเกตเห็นชายคนหนึ่งในชุดดำยืนอยู่ข้างๆเขาทุกครั้งที่เขากลับบ้านในเวลากลางคืนชายคนนั้นไม่เคยพูดอะไร และมักจะยืนอยู่ในมุมมืดจนแทบมองไม่เห็นใบหน้า เมธาเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เมื่อชายในชุดดำเริ่มตามเขามาในทุกๆที่ไม่ว่าจะไปที่ร้านกาแฟหรือในลิฟต์แม้ว่าเขาจะพยายามหนีไปหลายครั้งชายคนนั้นก็ยังคงอยู่ใกล้ๆเขาเสมอ คืนหนึ่งเมธาตัดสินใจจะเดินไปหาชายคนนั้น และถามว่าเขาคือใครเมื่อเขาเข้าไปใกล้ และถามชายคนนั้นก็หันมา และพูดเสียงเบาๆว่า ฉันรอเธอมาเนิ่นนาน ถึงเวลาที่จะพาเธอไปแล้ว และทันใดนั้นเขาก็หายไปจากสายตาเมธาเหมือนกับไอหมอก สิบสี่ สายน้ำที่ไม่ไหล นัดมีบ้านหลังเก่าอยู่ในย่านที่ผู้คนหลีกเลี่ยง และมักจะบอกว่ามันมีบางอย่างในนั้น วันหนึ่งขณะที่เขากำลังทำความสะอาดบ้านเขาสังเกตเห็นว่า มีน้ำในท่อที่ไม่ไหลถึงแม้ว่า เขาจะเปิดน้ำไว้หลายชั่วโมง แต่ไม่เคยเห็นมันไหลลงไปในท่อ เขาตัดสินใจจะตรวจสอบท่อระบายน้ำใต้บ้าน และพบว่ามีบางสิ่งจับข้างในพอเขาพยายามขุดออกก็พบว่ามีมือของใครบางคนยื่นออกมาจากพื้นดินใกล้ท่อระหว่างที่เขากำลังตกใจ และจะวิ่งหนีมือเหล่านั้นก็เริ่มดึงเขาลงไปในดิน เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้น เธอจะไม่หลุดออกไปจากที่นี่ได้ สิบห้า ผีในกระจกห้องน้ำ จิราวันเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในคอนโดใหม่ และห้องน้ำที่เธอใช้ทุกวันก็ทำให้เธอรู้สึกแปลกๆทุกครั้งที่เธอเงยหน้าจากการล้างหน้า เธอจะเห็นเงาคนยืนอยู่ข้างหลังในกระจก แต่เมื่อหันไปกลับไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังส่องกระจกเพื่อแต่งหน้าเธอสังเกตเห็นใบหน้าที่เบี้ยว และเต็มไปด้วยรอยแผลในกระจกมันยิ้มให้เธอก่อนที่เสียงของกระจกจะดังขึ้น และกระจกเริ่มแตกออกมาเป็นชิ้นเล็กๆทุกครั้งที่จิราวันพยายามจะทำความสะอาดกระจกเธอจะเห็นเงานั้นยิ้มให้เธอในกระจกใหม่ทุกครั้ง สิบหก บ้านที่ไม่เคยอยู่คนเดียว ก้องภพได้ยินเรื่องราวของบ้านหลังหนึ่งที่กล่าวกันว่า มีวิญญาณสิงอยู่แต่เขากลับคิดว่าเป็นแค่ข่าวลือ จนกระทั่งตัดสินใจไปเช่าบ้านหลังนั้นเองในตอนแรกทุกอย่างดูสงบ แต่ทุกคืนหลังจากเที่ยงคืน เขาจะได้ยินเสียงเดินบนบันไดที่เคยเป็นที่ของคนในบ้านเก่า คืนหนึ่งเมื่อเขาเปิดไฟไปยังห้องที่เสียงนั้นมาจากเขากลับพบว่าไม่มีใครในห้องนั้นเลย แต่เสียงเดินนั้นยังคงดังขึ้นมาใกล้ๆ และมีร่างสีขาวที่มองไม่ชัดยืนอยู่ตรงมุมห้องร่างนั้น ค่อยๆเดินมาหาเขา และกระซิบว่าเธอไม่ควรมาที่นี่ ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดไป และเขาก็หมดสติ สิบเจ็ด เสียงในท่อนไม้ ธันวาอาศัยอยู่ในบ้านไม้หลังเก่าในชนบททุกคืนเขามักจะได้ยินเสียงกระทบจากท่อนไม้ที่อยู่ข้างบ้านในทุกๆคืนแม้ว่า เขาจะออกไปดูทุกครั้ง แต่ก็ไม่พบอะไรเขาคิดว่าเป็นแค่เสียงสัตว์ป่า หรืออะไรที่ไม่สำคัญจนกระทั่งวันหนึ่งเขาตัดสินใจจะลองไปตรวจสอบที่ท่อนไม้ที่เขาได้ยินเสียงทุกคืน เมื่อเขาไปถึงเขาพบท่อนไม้ขนาดใหญ่ที่อยู่กลางป่า และในท่อนไม้ก็มีเสียงกระซิบดังออกมา เมื่อเขาเอาหูไปใกล้ๆท่อนไม้เสียงนั้น ก็พูดว่าช่วยฉัน อย่าไปทำให้มันรู้ ธันวาหันไปมองและเห็น เงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆท่อนไม้ โดยไม่มีขาและร่างกายที่แตกสลาย สิบแปด แก้วน้ำที่เคลื่อนไหว วันหนึ่งนัดมาพักที่รีสอร์ทที่อยู่ท่ามกลางป่าลึกทุกคืน เขาจะวางแก้วน้ำไว้ข้างเตียงก่อนนอน แต่ทุกเช้าเขาจะพบว่าแก้วน้ำในห้องถูกขยับไปที่มุมห้องถึงแม้ เขาจะไม่ได้สัมผัสมันเลยเขาคิดว่ามันอาจจะเป็นเพียงความผิดพลาดจากการเคลื่อนไหวของพื้นห้อง จนกระทั่งคืนหนึ่งขณะที่เขากำลังหลับอยู่เขาได้ยินเสียงการกระทบของแก้วดังขึ้นจากมุมห้องเมื่อเขาลืมตาไปมองเขาพบว่าแก้วน้ำลอยขึ้นมาจากโต๊ะ และเริ่มหมุนไปมารอบๆห้องก่อนที่แก้วนั้นจะลอยไปที่ข้างเตียง และหยุดลงข้างๆเขาพร้อมกับเสียงหัวเราะเบาๆจากความมืด สิบเก้า บ้านสีเทา มินไปเช่าบ้านหลังหนึ่งในเมืองที่ถูกทิ้งร้างมานานทุกอย่างในบ้านดูเก่าแก่ และทรุดโทรมจนกระทั่งเขาเริ่มสังเกตเห็นเงาแปลกๆผ่านหน้าต่างในเวลากลางคืนแม้ว่า เขาจะไม่มีใครอยู่ในบ้านแต่เงานั้นก็ยังคงปรากฏให้เห็นเหมือนกับว่ามีบางคนเดินไปมาภายในบ้าน คืนหนึ่งขณะที่เขากำลังดูทีวีในห้องนั่งเล่นเขาก็ได้ยินเสียงก้าวเท้าหนักๆเดินไปที่ประตูแม้เขาจะพยายามเปิดไฟและตรวจสอบแต่ก็ไม่พบใครแต่ทันใดนั้นประตูห้องก็เปิดเอง และเขาก็พบว่าภาพในกระจกสะท้อนภาพของเขาและใครบางคนยืนอยู่ข้างๆเขา ยี่สิบ ขอบฟ้าผีพลอยเป็นนักศึกษาที่ต้องไปทำวิจัยในห้องพักอาจารย์เก่าแก่ในคณะเธอถูกสั่งให้ค้นคว้าเกี่ยวกับเหตุการณ์การหายตัวไปของนักศึกษาในช่วงสิบปีที่แล้วที่เกี่ยวข้องกับการปรากฏตัวของขอบฟ้าผี ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนที่เข้าไปในห้องนี้ เมื่อพลอยเริ่มค้นคว้าในห้องนั้นเธอก็เริ่มเห็นแสงประหลาดจากหน้าต่าง และได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวแปลกๆจากข้างในเมื่อเธอเปิดไปดูเธอ พบว่ามีเงาของนักศึกษาคนหนึ่งยืนอยู่มองมาที่เธอด้วยสายตาที่ว่างเปล่าก่อนที่เธอจะได้ยินเสียงตะโกนว่าอย่าหันไป ฉันจะไปหาคุณ และเงานั้นก็พุ่งเข้าหาเธออย่างรวดเร็ว